สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับท่านที่มีอาการปวดที่หลังส้นเท้านะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าจะทำอย่างไรให้อาการปวดหลังส้นเท้าของเรานั้นหายดี ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาเจาะลึกภาวะปวดหลังส้นเท้า ตั้งแต่ต้นตอจนถึงการรักษาเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับการปวดบริเวณของหลังเท้านะครับเอาอาจจะต้องแยกก่อนว่าเป็นในส่วนของเหนือของกระดูกส้นเท้าหรือใต้ของส้นเท้านะครับ เพราะว่าในกลุ่มของอวัยวะจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งในกลุ่มของบริเวณที่เหนือส้นเท้าของเรามักจะเป็นตัวของเอ็นร้อยหวายนะครับ ส่วนตรงใต้ส้นเท้าของเรามักจะเป็นเอ็นยึดกระดูกส้นเท้านะครับส่วนในกลุ่มของตัวส้นเท้าเองอาจจะเป็นกระดูกส้นเท้าของเขาเองที่อักเสบจากการโดนกระชากซ้ำๆทั้งด้านบนด้านล่างหรือทั้งกระแทกโดยตรงของเขาเองนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นเอ็นร้อยหวาย กระดูกส้นเท้าและเอ็นยึดส้นเท้านะครับอ่าเราจะแบ่งการปวดหรือการอักเสบเนี่ยเป็นสองระยะนะครับ คือระยะเฉียบพลันคือเกิดทันทีทันใดหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือปวดแบบเรื้อรังนะครับในกลุ่มของปวดอักเสบเฉียบพลันต่างๆเนี่ยครับทั้งในกลุ่มของเอ็นร้อยหวาย กระดูกส้นเท้า แล้วก็เอ็นยึดฝ่าเท้าเนี่ยก็ใช้หลักเดียวกันนะครับ ก็คือ อาร์ ไอ ซี อี ก็คือ ให้เขาได้พักก่อน ครั้งนี้ในพักเนี่ยอาจจะงดการใช้ให้ได้น้อยที่สุด หรืออาจจะมีผ้าพันผ้ายืดเพื่อป้องกันการใช้นะครับ อันที่สองคือ I คือ ice คือประคบเย็นเนื่องจากในช่วงแรกยังมีการอักเสบอยู่ อาจจะเป็นการประคบเย็นตรงที่อักเสบ ถ้าเป็นตรงเหนือส้นเท้าก็ให้ประคบตรงเอ็นร้อยหวาย หรือถ้าใต้ส้นเท้าก็จะเป็นเอ็นยึดแผ่นฝ่าเท้า หรือถ้าเป็นกระดูกส้นเท้าเองก็ให้อาจจะเป็นแช่น้ำแข็งหรือน้ำเย็นที่บริเวณของส้นเท้านะครับ ส่วน C คือ compression คือถ้ามีการปวดบวมบริเวณตรงใดให้ให้เกิดการ compression หรือภาพรัดยางยืดบริเวณที่เกิดการบาดเจ็บนะครับ ส่วน E คือ elevation คือยกของเขาให้สูงนะครับ ในกรณีที่เป็นเยอะหรือเป็นการปวดหรือบวมสูงเนี่ยครับเราอาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยในกลุ่มของถ้าเป็นบริเวณของส้นเท้า เอ็นร้อยหวาย หรือว่าเอ็นยึดแผ่นฝ่าเท้าเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ Walker Boot เพื่อลดการอักเสบที่เกิดขึ้นถ้าเป็นในระยะสูง แต่ถ้าเป็นไม่เยอะมากเนี่ยเราอาจจะใช้รองเท้าโพลีในบ้าน หรืออาจจะใช้ในตัวของอ่านุ่มส้นเท้าเพื่อลดแรงกระแทกที่ไปยังในในกลุ่มของตัวของส้นเท้า หรือว่าเอ็นยึดแผ่นฝ่าเท้านะครับ ในกลุ่มอุปกรณ์นุ่มส้นเท้าก็จะเหมาะกับ การปวดบริเวณของกระดูกส้นเท้ากับแผ่นฝ่าเท้า ส่วนถ้าเป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยเราอาจจะแนะนำเป็นในกลุ่มของนุ่มร้อยหวายเพื่อลดการอักเสบอาจจะถ้าเป็นมากก็อาจจะใช้ควบคู่ไปกับตัวของ Achilles Lock นะครับในระยะที่สองนะครับในกลุ่มของที่เป็นเรื้อรังเนี่ยก็ต้องแยกอวัยวะเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นในกลุ่มของ เอ็นร้อยหวายก็จะอยู่เหนือส้นเท้ากระดูกส้นเท้าแล้วก็แผ่นฝ่าเท้าในกลุ่มของเป็นเรื้อรังในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายมักจะเป็นในกลุ่มของ เอ็นร้อยหวายที่เริ่มยืดนะครับหรือมีถุงน้ำอักเสบเกาะร่วมด้วยหรือว่ามีพังผืดที่ไปเกาะบริเวณของเอ็นร้อยหวายหรืออาจจะมีในกลุ่มของหินปูนที่ไปเกาะของเอ็นร้อยหวายหรือจุดเกาะต่างๆนะครับส่วนในกลุ่มของแผ่นผังผืดก็เช่นเดียวกันนะครับตรงใต้ส้นเท้าเนี่ยแผ่นผังผืดที่เป็นเรื้อรังหรือเป็นในกลุ่มนี้อาจจะเป็นในกลุ่มของแผ่นผังผืดเริ่มยืดหรือมีหินปูนมาเกาะหรือมีผังผืดมาเกาะนะครับหรืออาจจะเป็นในกลุ่มของมีการฉีกขาดเรื้อรังหรือเป็นฉีกขาดเล็กๆหรือเปลี่ยนสภาพไปนะครับส่วนในกลุ่มของกระดูกส้นเท้าอาจจะมีกระดูกส้นเท้างอกหรืออาจจะเป็นการอักเสบเรื้อรังที่อยู่ในกระดูกที่มีการแรงกระแทกซ้ำๆนะครับซึ่งการรักษาในกลุ่มเรื้อรังอาจจะต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งเพื่อฟื้นฟูเขาแล้วก็ลดการอักเสบที่เรื้อรังของบริเวณตัวของกลุ่มหลังเท้านะครับหรือหลังส้นเท้านะครับซึ่งหลักการในการเสริมสร้างนะครับก็จะแบ่งออกเป็นในกลุ่มแรกก็คือการฟื้นฟูของตัวเองนะครับด้วยตัวเองอันที่สองคือการใช้อุปกรณ์ สามคือการบำบัด สี่คือการรักษานะครับผมครับก็จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อหลักๆในหัวข้อที่หนึ่งคือการบำบัดป้องกันด้วยตัวเองเนี่ยเนื่องจากในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายกระดูกส้นเท้าและแผ่นผังผืดเนี่ยต้องรับแรงกระแทกกับแรงกระชากเสมอสิ่งที่จะช่วยลดแรงกระชากกับแรงกระแทกของในกลุ่มหลังส้นเท้าเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อน่องถ้ากล้ามเนื้อน่องเรายืดได้ดีแล้วก็แข็งแรงได้พอเนี่ย แรงกระชากกับแรงกระแทกก็จะลดลงได้สูงนะครับในกลุ่มนี้เริ่มแรกก็แนะนำในการฝึกยืดน่องทุกวันและการฝึกกล้ามเนื้อน่องทุกวันนะครับเพื่อเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อน่องเขายืดหยุ่นและแข็งแรงเพื่อลดแรงกระชากกับแรงกระแทกเพื่อลดการอักเสบเรื้อรังนะครับในกลุ่มที่เราจะแบ่งออกเป็นในกลุ่มแรกคือในกลุ่มของ เอ็นร้อยหวายก็คือปวดหลังเท้าแต่อยู่เหนือส้นเท้าเนี่ยเราต้องลดอักเสบหรือแรงกระชากสะสมในการอาจจะเป็นในกลุ่มของการใช้ cold compression หรือการประคบเย็นในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายนะครับควบคู่กับการฝึก eccentric training ซึ่งมีคลิปเดิมที่เคยกล่าวไว้แล้วนะครับทั้งการฝึกน่องยืดน่องแล้วก็การฝึก eccentric training ของในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายนะครับเมื่อการฝึก eccentric training ก็จะช่วยการจัดเรียงตัวของเอ็นร้อยหวายใหม่เพื่อให้เกิดการเสื่อมที่น้อยลงและการฟื้นฟูของเอ็นร้อยหวายนะครับส่วน cold compression ตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายก็มีการศึกษาพบว่า การใช้ cold compression ในกลุ่มเอ็นร้อยหวายอักเสบเรื้อรังเนี่ยจะช่วยลดการบาดเจ็บและช่วยทำให้เอ็นร้อยหวายเรานั้นฟื้นฟูสภาพได้ดีขึ้นนะครับเช่นเดียวกับในกลุ่มของแผ่นผังผืดที่ส้นเท้าหรือรองช้ำอักเสบเรื้อรังเนี่ยก็อาจจะเป็นการฝึกในกลุ่มของการยืดแผ่นฝ่าเท้านะครับหรือการฝึกการยืดน่องหรือการใช้ในตัวของการยืดแผ่นฝ่าเท้าเราอาจจะใช้ตัวของ Night Splint Premium เพื่อยืดแผ่นฝ่าเท้าของเขาเพื่อลดแรงกระชากหรือแรงกระแทกสะสมที่เกิดขึ้นกับแผ่นฝ่าเท้าและฟื้นฟูในตัวของกลุ่มรองช้ำอักเสบเรื้อรังนะครับในกลุ่มนี้อาจจะเห็นผลหลังจากใช้ได้ประมาณสักสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับเพื่อให้มีการจัดเรียงตัวใหม่แล้วก็ลดผังผืดที่เกาะบริเวณของตัวของแผ่นฝ่าเท้านะครับส่วนอุปกรณ์นี้อาจจะต้องแยกก่อนว่าเป็นตรงบริเวณไหนถ้าในกลุ่มของเป็น บริเวณของเอ็นร้อยหวายอักเสบที่เป็นในกลุ่มของหินปูนเกาะผังผืดเกาะหรือเป็นอักเสบตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายเนี่ยอาจจะแนะนำใช้ในกลุ่มของนุ่มร้อยหวายคู่กับ Achilles Lock เพื่อลดแรงกระชากให้ได้เยอะนะครับเพราะว่าลดแรงกระชากสะสมเรื่อยๆเนี่ยก็ลดการอักเสบของเขาไปได้สูงนะครับหรือในรายที่เป็นเยอะเลยก็อาจจะในกลุ่มใช้ในกลุ่มของ Walker Boot ในบ้านร่วมด้วยในการลดแรงกระชากกับแรงกระแทกสะสมในบ้านไปเลยนะครับส่วนในกลุ่มของกระดูกส้นเท้าอักเสบเรื้อรังหรือในกลุ่มของ แผ่นรองช้ำอักเสบเรื้อรังหรือแผ่นยึดเอ็นส้นเท้าอักเสบเรื้อรังเนี่ยจะใช้ในกลุ่มของนุ่มส้นเท้าเพื่อลดการอักเสบเรื้อรังนะครับในกลุ่มที่เป็นเรื้อรังและอักเสบมากอาจจะใช้ Walker Boot นอกบ้านด้วยนะครับเพื่อลดแรงกระแทกสะสมถ้าในบ้านเป็นเยอะอีกก็อาจจะใช้ในกลุ่มของ Walker Boot ในบ้านร่วมด้วยนะครับควบคู่กับการใช้ตัวของตัวอ่า Night Splint เพื่อลดแรง กระแทกหรือว่าลดแรงกระชากที่เกิดจากในตัวของตัวแผ่นผังผืดนะครับส่วนการบำบัดที่จะเกิดขึ้นต่างๆในกลุ่มของตัว เอ็นร้อยหวายหรือแผ่นผังผืดที่อักเสบเรื้อรังเราต้องใช้หลัก regeneration หรือหลักฟื้นฟูนะครับโดยปัจจุบันเราจะใช้เครื่องมือในกลุ่มของ Shock Wave หรือ Ultrasound เพื่อบำบัดในกลุ่มของเอ็นที่เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับหรือในกลุ่มที่เป็นอักเสบเฉียบพลันเราอาจจะใช้ในกลุ่มของเลเซอร์เพื่อลดการอักเสบของบริเวณที่เป็นเอ็นร้อยหวายหรือว่าตัวบริเวณส้นเท้าหรือแผ่นฝ่าเท้าได้นะครับส่วนในกลุ่มการรักษาของปัจจุบันในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายเสื่อมเรื้อรังหรือเอ็นยึดส้นเท้าอักเสบเรื้อรังเนี่ยครับก็ใช้หลักในการฟื้นฟูนะครับเนื่องจากเราพบว่า ในตัวของเอ็นต่างๆมีการจัดเรียงตัวที่คอลลาเจนที่ปิดไปหรือมีการ ที่มีผังผืดไปเกาะเนี่ยการศึกษาใหม่ๆก็พบว่าจะใช้ในกลุ่มของ พี อาร์ พี หรือเกล็ดเลือดเข้มข้นหรือ Prolotherapy เพื่อกระตุ้นการสร้างใหม่เพื่อให้เกิดลดการอักเสบเรื้อรังและเกิดการกระตุ้นสร้างในกลุ่มของเอ็นบริเวณตรงนั้นนะครับในปัจจุบันก็พบว่าในกลุ่มที่มีการอักเสบเรื้อรังเนี่ยจะพบว่ามี เลือดเส้นเล็กๆไปเลี้ยงบริเวณที่ตรงที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นในกลุ่มของการอักเสบเรื้อรังไปเลี้ยงตรงเซลล์ที่อักเสบเรื้อรังหรือไปเลี้ยงตรงที่บริเวณผังผืดเราอาจจะใช้ในยาพุ่งเป้าเพื่อไปลดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตัวของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตัวของการอักเสบเรื้อรังหรือการไปเลี้ยงตัวที่บริเวณผังผืดที่เราไม่ต้องการนะครับ ซึ่งการรักษาหรือการบำบัดในกลุ่มของการปวดหลังส้นเท้าเรื้อรังเนี่ยเราต้องรักษาในตามวงจรของการเดินนะครับโดยปกติแล้วการเดินเราจะแบ่งออกเป็นทั้ง swing phase และในกลุ่มของ stance phase ในกลุ่มของปวดส้นเท้าเรื้อรังนะครับในกลุ่มของ stance phase ก็คือสัมผัสแรกคือตัวบริเวณตรงส้นเท้าเนี่ยตรงนี้เราจะเกิดการอักเสบสะสมและตอนที่เรากำลังจะเคลียร์ฟลอร์หรือว่าตอนที่เรากำลังยกส้นเท้าเนี่ยเราต้องใช้ตัวเอ็นร้อยหวายเพื่อยกส้นเท้าขึ้นมานะครับในกลุ่มนี้เราต้องป้องกันทั้งตัวตอน stance phase เป็นหลักในตอนสูงนะครับเพื่อจะลดการอักเสบของในกลุ่มของปวดหลังเท้าหรือหลังส้นเท้าอักเสบเรื้อรังทั้งในกลุ่มของตัวปวดส้นเท้าอักเสบเรื้อรังเอ็นยึดส้นเท้าหรือว่าแม้กระทั่งในตัวของตัวเอ็นร้อยหวายอักเสบเรื้อรังนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับว่าการอักเสบหรือการปวดบริเวณหลังเท้าเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นว่าบริเวณไหนก่อนก็คือเหนือส้นเท้าก็เป็นเอ็นร้อยหวายโดยส่วนใหญ่นะครับใต้ส้นเท้าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ็นยึดกระดูกส้นเท้าตรงส่งกระดูกส้นเท้าก็เป็นกระดูกส้นเท้าเองก็จะแบ่งในกลุ่มของอ่าเป็นเป็นเฉียบพลันหรือเป็นเรื้อรังโดยลักษณะการรักษาเนี่ยก็คือลดการกระแทกหรือการกระชากสะสมบริเวณตรงที่เป็นตัวแรงกระชากสะสมก็ลดตรงบริเวณตัวเอ็นร้อยหวายส่วนแรงกระแทกสะสมก็จะเป็นลดบริเวณตัวของตัวของกระดูกส้นเท้าและตัวแผ่นตัวยึดกระดูกส้นเท้านะครับซึ่งการรักษาต่างๆก็จะแบ่งออกไปในกลุ่มการบำบัดด้วยตัวเองเช่นการสร้างกล้ามเนื้อน่องยืดน่อง Eccentric Training ส่วนการใช้อุปกรณ์ก็จะในกลุ่มของลดแรงกระชากกับแรงกระแทกสะสมแต่จะเป็นในกลุ่มของ Walker Boot ในบ้านนอกบ้าน Achilles Lock นุ่มร้อยหวายหรือนุ่มส้นเท้าหรือ Nice Sprint Premium เพื่อยืดแผ่นฝ่าเท้านะครับส่วนการบำบัดในกลุ่มของที่เป็นเฉียบพลันอาจจะใช้ในกลุ่มของเลเซอร์ส่วนในการบำบัดของในกลุ่มของเรื้อรังจะใช้ในกลุ่มของ shock wave short wave หรืออาจจะใช้ในกลุ่มของคลื่นความถี่สูงอุลตราซาวด์นะครับส่วนการรักษาปัจจุบันก็ในการฟื้นฟูอาจจะใช้ในกลุ่มของการฟื้นฟูในกลุ่มเอ็นที่เสื่อมอาจจะเป็นในกลุ่มของฉีดเกล็ดเลือดหรืออาจจะเป็นในกลุ่มของใช้การกระตุ้นสร้างในการใช้ prolotherapy ส่วนการบำบัดในระยะสูงขึ้นไปก็อาจจะเป็นในการฉีดพุ่งเป้าเพื่อลดเส้นเลือดที่ที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังตรงที่บริเวณของตรงนั้นนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะดังกล่าว ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้อสินค้าตามในคลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และส่วนท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ